สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวลพบุรีนะครับ ลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป วัดถ้ำเขาปรางครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ เดี๋ยวไปชมความสวยงามของพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะครับ ซึ่งว่ากันว่าเป็น พระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่ใหญ่ที่สุดในในในไทยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวออกจากวัดถ้ำเขาปรางนะครับ พอดีเรามี โปรแกรมแข่งขันฟุตบอลที่ใจฟ้าอะคาเดมี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าศูนย์ฝึกบอลใจฟ้าอะคาเดมี่ครับว่าบรรยากาศจะสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะว่าวิวสวยมากครับสนามฟุตบอลแห่งนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อนๆ ไปครับทุกคน
นี่นี่นี่
ถ้ำเขาปรางเหรอ
อืม
ถึงแล้วครับ วัดถ้ำเขาปราง เขียนชื่อดิ
มาดูอุณหภูมิลงชื่อให้หน่อยนะคะ
ครับ ครับพอเราเข้ามาในเขตบริเวณวัดนะครับ เราก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะครับ ซึ่งว่ากันว่าเป็นปางปฐมเทศนาที่ใหญ่ที่สุดในไทยเลยนะครับ มีขนาดความกว้างของหน้าตัก สามสิบสอง เมตรนะครับ สูง ห้าสิบหก เมตรครับ สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โอ้ยองค์ใหญ่มาก
นี่ครับ สง่างามมากครับ
โอ้ยลมเย็น สมเด็จพระพุทธมโหฬารปฐมเทศนา ธรรมา โสคัมภีรปัญญาโลกนาถ เดี๋ยวเราขึ้นไปนมัสการพระเจดีย์กันครับ อันนี้ก็ปากทางขึ้น เป็นไงป้า ฮะ เหนื่อยป่ะ แล้ว องค์เจดีย์ สวยงาม
เจดีย์เก้ายอดหรือนวโลกตระเจดีย์นะครับ ซึ่งด้านบนนะครับเป็นที่ประดิษฐานของ เอ่อพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็อธิธาตุของพระคณาจารย์นะครับ สายกรรมฐานอยู่บนยอดเจดีย์นะครับ
ต้องข้างบนนะพี่ ไปกันก่อน
อันนี้เป็นหลวงปู่ชอบนะครับ หลวงปู่ชอบฐานสุโม อันนี้เป็นรูปปั้นของหลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้เป็นวิว วิวที่มองจากด้านบนนะครับ มองไปทางด้านหน้าวัดนะครับ อาจเห็นไกลๆนั่นคือถนนสายสระบุรีหล่มสักนะครับ โอ้ยลมเย็นมากเลย
อืม งั้นก็
ปาฏิหาริย์ทรงบันดาลทางใจ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด
ปาฏิหาริย์ทรงบันดาลทางใจ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นเถิด
ครับเพื่อนๆออกจากวัดถ้ำเขาปรางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ชมความสวยงามนะครับสนามฟุตบอลใจฟ้าอะคาเดมี่นะครับ ซึ่งเขาว่าว่ากันว่าวิวสวยงามมากครับ ไปดูครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆศูนย์กีฬาใจฟ้านะครับ หรือใจฟ้าอะคาเดมี่นะครับ ริเริ่มก่อตั้งจากแนวคิดของหลวงพ่ออลงกตนะครับ เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ เมื่อราวสองปีก่อนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสนามฟุตบอล สิบเอ็ด คน ห้า สนาม เจ็ด คน สาม สนามสนามหญ้าเทียมนะครับ มีโรงอาหาร มีหอพักนักกีฬานะครับ สมบูรณ์แบบครับ สุดยอดมากครับ ด้านในอาคารนี่ยังยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังมีรอการตกแต่งอยู่นะครับ นะครับด้านบนนะครับ จะมีทางขึ้นมายังอัฒจันทร์ที่นั่งชมนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ความสวยงามนะครับของสนามวิวทิวทัศน์แล้วก็พื้นหญ้านะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนครับ ไปครับทุกคน
แต่เมื่อกี้ก็ให้เต็มกันไปสองคู่ดีแล้วเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนกับพี่แล้วเปลี่ยนกับพี่อาจารย์อ่า พี่พี่พี่พศ ขาวดำขาวได้ดำมาสองคู่
ครับเพื่อนๆวันนี้ลุงกับป้าพาตะลอนมาที่สนามฟุตบอลเลยนะครับ ก็คงจะลากันด้วยความสวยงามความประทับใจณที่นี้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ